Happy birthday to you มาแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. พี่ชีไปยืนกับแม่ พี่ชีไปยืนกับแม่ To you. เนื้อหนึ่งลูกสาว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป่า
ไปค่ะ อยากจะหมดแล้วเร็ว จ้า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 เออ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  Happy birthday to you. Happy birthday.
พี่เจเมาพี่เราพอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
วันเกิดใครครับ
Happy birthday to you.
เบาเบาเบา
น้ำพริกไฟแดงปัง เจ็บแบบว่าแม่ก็แบบแม่ด่าเลยนะ เพราะว่ารถล้มแม่บอกว่าห้ามรถล้ม
ช่วยด้วยพี่ แม่ขาเลย บอกเลยว่าเจ๊ได้คำว่ารักนะ
ขำไร พี่หมวยชอบสลัดไหมปะสลัด เลย
ไปชอบอะไรรู้ปะ
ยังอม
ยังไม่ได้นอน พี่แพนเนี่ยรู้ปะสาวเผลอๆแล้ว
แม่ แม่ปุ๊บ
ค่ะ
ปักโดนปัก
หัวได้ดีกว่า
เอามา
ไม่มีผัวค่ะ
พี่แอลไปไหนเนี่ย
ปิสปิส เร็วปิสปิส แป้งเลยเนี่ยเขารอพี่อยู่พี่ไปก็นั่งรอเนี่ยแป้งอาจจะมาว้าตกปลาลงมาพุ่งปิส เดี๋ยวพี่แป้งเขารออยู่ไม่ไปไหนหรอก นิดเดียวแม่แต่ถ้าพี่แป้งกินอ่ะแป้งกินแค่นี้แบบไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวไม่ไหว
กินแบบไหนกินแบบไหนนะ
อ๋อกู อ๋อกูรู้แล้วว่าโซจูเป็นอย่างนี้
กินแบบไหนปิดปิด
ปลาโลมาหนึ่งตัวพุ่งน้ำปิส ได้ให้คนหนึ่งอ่ะพูดได้หนึ่งคำ
แล้วคือแบบคนที่สองว่าปลาโลมาพุ่งน้ำปิดปิด
ปลาโลปลาคนที่สองปลาโลมาสองตัวพุ่งน้ำปิดปิดปลาโลมาสามตัวพุ่งน้ำปิดปิดปิด
ไม่ พูดได้คำเดียว ปิส
เออ
แต่ว่าเราอ่ะพูดได้คำเดียวนะห้ามพูดปิส
เพิ่มขึ้นไปเรื่อย
เนี่ยสมมติเนี่ยปลาโลมาหนึ่งตัวพุ่งน้ำปิดปลาโลมาหนึ่งตัว
ปิสปิสนะ สองตัวสอง
พี่หมวยเริ่ม
ปลาโล เออถูกแล้ว ไอทีมมึงก็หนึ่งดิ
มึงไม่เหรอ
สอง
ที่สาม
โอ๊ย
สาม
ว่าสามไอทีมมันนับช้าเกินไป
ที่สามเพราะมันปิดแล้วไงไงที่สาม
ฮะ อ๋อ เออ น้ำปิด ว่าไม่ไหวแล้วให้
เร็วเร็ว
ปิดแหละถูกแล้ว
ปิด
เมื่อกี้อ้วกด้วยนะ เออแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะไปฉี่แล้วมันก็อ้วก
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
ปลา โลเออมาดิ ไม่มาเหรอ
เล่นต่อเล่นต่อ
แฮ่ถอดออกแล้ว
พอไปเจอน้ำมันก็อยากใส่ปากเลยดู
เอาอะไรนะเอาอะไร นั่น นั่น แอบิเกล
ปลา
มาพุ่งนะปิสพิส
หวยเพื่อนโอเค ไหนหวยเพื่อนทาโลเวล่า
โลเวล่ากับ The Best พี่แนนรีวิวหนูใช้ The Best
หลับตา เฮ้ยแต่ว่าที่จมูกเป็นไรวะ
บอกเลยถ้าใครใช้อะโลเวล่าดีจริงเก้าพอ
เดอะเบสก็น่ารัก
เออ
เดอะเบสแก้สิวอ่ะดิ
ไม่ร้อง Happy Birthday
ฟังอยู่
Happy Birthday
เราตีเมฆไหวปะ
ไอ้หมวยอย่าพึ่งให้เราเขาร้องเพลง Happy Birthday ให้แอลก่อน
เอาแฮปประเด็นแฮปปี้เบอร์เดย์นะ
Happy Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมาก
Love love จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แต่ถ้าใครใช้อะโลเวล่ากับ The Best นะรับรองว่าหน้าใส
ก็นี่ไงกำลังจะทาเนี่ย
เยี่ยม
เออดี
เหลือทาอะไรอ่ะ
ว่ากูไม่ไหวแล้ว
มาจากกูเดี๋ยวพี่ทำได้ผมก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะ
ทาสมกี้ให้บ้างดิ
ทาอยู่ทาแ
เออ ขอบคุณ
เอาสมกี้ เอายืดแขนมา
นี่
โอ้โห สมกี้ แอนอะไรอ่ะ ลุกลุกก่อนเป่าผมก่อน
โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่จะไปนอนพรุ่งนี้นี่รำคาญ
อะไรบอกพี่นอนด้วย
เออ
นี่ทาสมกี้นี่เป็นไง รีวิว
อุ้ยขาวมาก
หอมไหม หอมไหมลูก เออ สู้เขาสู้เขาไอ้วันมึงออกไปก่อน ไอ้วันมึงออกไปก่อนไปอยู่ห้องนู้น เฮ้ย สุดไอสุดไอสุด
โอ้
น้ำ
หมดแล้วใช่ปะไปนอน
โอ้ยมาส่งไปก่อนเจ็บปากลูกเจ็บปากให้น้องเร็ว
ไม่ดัดขนตาก่อน
แนน
ตื่นกัน
ว่า
ว่า
เปิดเพลงวลีนะ
ว่าดีรัก
กูว่าทุกคนอ่ะไปนอนได้แล้วพี่จะนอน
ไปนอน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 
Happy birthday ค่ะ
มาถ่ายไปเร็วๆยืนแอปก่อน มาเร็วๆไอ้เบิร์ด
หนึ่ง
คาลำโพง
ไว้ก็ผ่านนี้ ขอบคุณค่ะ